สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับวึงศรีในช่องสมปีในต่างแดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้มากับรอยยิ้มคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้วึงศรีมีเซอร์ไพรส์ค่ะ มีเซอร์ไพรส์ค่ะพี่น้อง วันนี้ที่รอคอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นมื้อหนึ่ง เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ดีใจเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ด YouTube มาเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ได้เป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงเนาะค่ะพี่น้อง และแล้ววันนั้นก็มาถึงค่ะพี่น้อง วันนี้ที่รอคอย แตนแตนแตน นี่เลยค่ะพี่น้อง มาแล้วจดหมาย หลังจากที่วึงศรีรอมาอยู่ประมาณ หลังจากที่ Google เพิ่นแจ้งมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าส่งจดหมายมาให้แล้วเด้อ วึงศรีรออยู่ประมาณ 10 มื้อ 10 มื้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นมีอีเมลแจ้งมาหว่างมื้อวันที่ 8 พฤศจิกาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับจดหมายฉบับนี้เมื่อว่าวึงศรีได้รับเมื่อวานนี้ วึงศรีได้รับเมื่อวานนี้ แต่ว่าบ่ทันได้เปิดค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เปิด แต่ก็บ่มีหยังดอกข้างใน ข้างในก็คือสิเป็น PIN 6 หลักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นส่งมาให้ เพื่อที่จะให้เฮากรอกแล้วก็กรอกเลขบัญชี กรอกอิหยังลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่เพิ่นจะได้จ่ายเงินให้เฮาถูกเนาะ <laughs> ถ้าพี่น้องได้รับแล้ว ถ้ากรอกบ่ได้ก็เอาหมายเลขบัญชีของวึงศรีไปกรอกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา บ่เป็นหยังค่ะ เอาไปกรอก <laughs> รายได้สิเข้ามาหาวึงศรีเนาะ จั่งใดก็วึงศรีก็ต้องขอขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นกำลังแรงใจที่ซอยยู้ซอยดัน ให้วึงศรีมีมื้อนี้ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้เป็นมื้อสุดท้ายที่แบบว่าสิเซาเฮ็ด YouTube นะคะพี่น้อง ถึงแม้นว่าได้จดหมายฉบับนี้มาแล้ว เฮาก็ต้องเดินหน้าเฮ็ด YouTube ต่อๆไปค่ะ เฮ็ด YouTube ต่อๆไปเนาะ แต่ก็บ่คิดบ่ฝันคือกันค่ะพี่น้องว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้ เพราะว่าหยัง วึงศรีก็บ่ได้เป็นบุคคลที่หลายๆคนรู้จักเนาะค่ะเนาะ ที่หลายๆคนรู้จัก บ่ได้เป็นคนในโลกโซเชียลปานใด <laughs> แต่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องเฮานี่ล่ะ ซอยๆกันเนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาสนับสนุน คนละไม้คนละมือ คนละสับ คนละไลค์เนาะค่ะเนาะ ซอยวึงศรี สำหรับการเฮ็ด YouTube ของวึงศรี วึงศรีเฮ็ดมาแล้ว 7 เดือน 7 เดือนกับอีก 3 มื้อวึงซีสามารถเปิดสร้างรายได้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ถ้าจดหมายฉบับนี้อีกประมาณ 27 มื้อรวมทั้งหมด จากหลังจากมื้อที่เปิดสร้างรายได้เนาะค่ะเนาะไปเพิ่นเอิ้นหยังก็ไปลงทะเบียนว่าซั่นเถาะ ในขั้นตอนที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนาะค่ะเนาะ หลังจากมื้อนั้นมาจนฮอดมื้อได้รับจดหมายฉบับนี้รวมทั้งหมด 27 วันค่ะ 24 มื้อค่ะขอโทษขอโทษค่ะพี่น้อง 24 มื้อวึงซีจำผิด 24 มื้อค่ะได้รับจดหมายฉบับนี้เนาะ นั่นล่ะค่ะดีใจหลายวึงซีดีใจหลาย <laughs> สำหรับผู้ใดที่กำลังสู้กำลังเริ่มเฮ็ด กะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกหลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของวึงซีอาจสิบอกว่าโอ๊ยวึงซีเป็นบ้าไปแล้ว เป็นบ้าไปแล้ว บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเขามาคอมเมนต์เขามา ฮ้ายเขามาด่าวึงซีโลดบ่เป็นหยังค่ะเขามาด่าหลายๆ <laughs> เขามาด่าหลายๆโลดค่ะพี่น้อง เนาะวึงซีขอน้อมรับเนาะค่ะเนาะวึงซีขอน้อมรับทุกคำติชม ทุกคำย่องทุกคำติชมวึงซีน้อมรับทุกๆอย่างค่ะเพราะว่าหยัง ได้ลงมือเฮ็ด YouTube แล้ว เป็นบุคคลของสาธารณะเนาะค่ะเนาะบ่ว่าพี่น้องสิคอมเมนต์มาแบบใดพี่น้องสิฮ้ายเข้ามาหรือพี่น้องสิยกย่อชมเชยเนาะค่ะเนาะวึงซีน้อมรับค่ะแล้วก็วึงซีตอบทุกๆข้อความที่คอมเมนต์เข้ามา ในคลิปของวึงซีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะค่ะ วึงซีก็มีมาเซอร์ไพรส์พี่น้องซ้ำนี่ล่ะค่ะมื้อนี้แต่วึงซีก็จะบอกพี่น้องว่าวึงซีก็จะเฮ็ดคลิป ต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จุดประกายของการเฮ็ด YouTube ของวึงซีมาจากหยัง ก็คือเริ่มจากการกักตัวของโควิดเนาะค่ะพี่น้องการกักตัวของโควิด วึงซีก็เลยเริ่มได้เฮ็ดคลิป เริ่มได้เฮ็ดคลิปกับลูกแล้วก็รวมทั้งของน้องแอมมารีด้วยเนาะค่ะเนาะน้องแอมมารีแล้วก็ มาดามทาลาดเนาะค่ะเนาะมาดามทาลาด ที่เฮ็ดนำกันมาคอยสนับสนุนแล้วก็ คือการเริ่มต้นเริ่มแรกก็คือแบบว่าบ่เป็นหยังค่ะบ่มีคนเข้ามาเบิ่งหลายก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดไว้เบิ่ง บัดเทื่อลูกใหญ่มาเพิ่นก็สิได้ย้อนกลับไปเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะว่ามีกิจกรรมอิหยังกับ ได้เฮ็ดกับแม่แน่เนาะค่ะเนาะ ที่เฮ็ดมาเบิ่งซีก็ มีหลายๆคลิปค่ะพี่น้องที่ประทับใจแต่ว่าก็บ่ได้เป็นคลิปที่ เพิ่นเอิ้นหยังก็ยอดไลค์ยอดซับที่หลาย แต่ก็ประทับใจ ในความเป็นแม่ในความเป็นแม่เนาะอันพาลูกเฮ็ดคลิป ลูกก็โอ๊ยปกติลูกก็บ่มักค่ะพี่น้อง ลูกก็บ่มักค่ะบ่มักกล้องบ่มักหยังแต่พอบอกว่าเดี๋ยวแม่สิพาเฮ็ด YouTube เทื่อมีคนเข้ามาเบิ่ง เฮาก็สิได้เงินจั่งซั้นจั่งซี้คือความคิดของเด็กน้อยที่ไร้เดียงสาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นลูก เฮ็ด เพิ่นมีความตั้งใจให้ถ่ายวิดีโอให้นั่นให้นี่บางทีความเป็นแม่ <laughs> น้ำตาตกในค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำตาตกในลิโตนลูกเนาะลิโตนลูกเพราะว่าโอ๊ยความไร้เดียงสาของเด็กน้อย เพิ่นก็ยังมีความคิดแบบว่า มาม่าฉันอยากเฮ็ดคลิปฉันอยากได้เงิน มันก็เลยเฮ็ดให้วึงศรีมีความขยัน มีความขยันที่จะเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ย่างไปหันย่างมานี่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าโอ๊ยไปอยู่เมืองนอกเมืองนา อันสมาหิวมาหอดแท้อันนี้ภาษาบ้านเมืองศรีเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอิ้นอีหยังเกาะภาษาไทย อดอยากแท้ประมาณจั่งซี้นะไปหาเก็บหอยไปหาเก็บนั่นเก็บนี่เก็บผักเก็บหญ้ากิน อันนั้นแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน อันนี้คือวึงศรีอยากเอามาถ่ายทอดว่าการที่อยู่เฮาอยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทย ก็ใช้ชีวิตบ่ได้ต่างกันเลยค่ะพี่น้องอยู่ไสถ้าเฮาขยัน เฮาก็บ่อึดกิน ขยันทำมาหากิน บ่อายบ่อดค่ะพี่น้อง บ่ว่าอยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยคันอยู่เมืองไทยคันเฮาขี้คร้าน มันก็ กินๆอดๆอยากๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาอยู่เมืองนอกถ้าขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถามว่ามีเงินอยากมีเงินกินบ่มีค่ะพี่น้อง มีแต่ถ้าหันกลับไปข้างหลังล่ะ เฮายังมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องเนาะมีลูกมีหลานลูกเฮาก็ยังน้อย เพราะฉะนั้นวึงศรีถึงบอกว่าอยู่ที่ไหนถ้าขยันแล้วไม่อดตายค่ะ ขยันทำงานขยันทำมาหากินเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่อายไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะวึงศรีถึงบอกว่า จดหมายฉบับนี้เป็นแรงผลักดันอีกหนึ่งแรงเนาะค่ะเนาะที่จะเฮ็ดให้วึงศรีมีกำลังแรงใจสู้ต่อไปเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ บ่ว่าสิไปหม่องใดย่างไปหันมานี่เดี๋ยววึงศรีก็จะเอาคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งคือยังมีอีกหลายๆคนที่เพิ่นยังบ่ทันเคยเห็น รวมทั้งวึงศรีนำค่ะบางทีไปหม่องหันหม่องนี้ หม่องที่วึงศรีบ่ทันเคยไปก็มีค่ะพี่น้องวึงศรีก็ถ่ายเก็บมาไว้ ถ่ายมาเอามาลงคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะเก็บไปเบิ่งบัดเทื่อเฒ่าเทื่อเดิงไปว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้วึงซีกะมีแนวมาฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ วึงซีกะต้องขอบคุณ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังแรงใจให้กับวึงสีเนาะ ซอยอยู่ซอยดันกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ฝากช่องสัมมะปี๋ในต่างแดนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับวึงสีนำเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้วึงสีลาไปพร้อมกับ นี่เลยค่ะ Google Adsense เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คันวึงสีอ่านผิด <laughs> ก็อย่าหัวขวัญเด้อวึงสีลาไปกับจดหมายฉบับนี้ค่ะพี่น้อง พ้อกับวึงสีใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กับวึงสีเนาะพ้อกับวึงสีในคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้วึงสีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ